สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับการรายการแกะกล่องของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้กล่องที่เรามามาเปิดวันนี้ก็คือค่อนข้างเล็กเนาะเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูว่าของข้างในนี้เป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อาวุธในการแกะ จุ๊บ ถุงซิปครับ แถมมากับหนังสือ นี่คือตัวของสินค้าของเรา จุ๊บ เก็บกล่อง เก็บกล่อง นี่ครับ ให้ดูก่อน แพ็คมาอย่างดี นี่คือเรื่องที่เราสั่งมาครับ My Hero Academia สองเล่ม เล่มยี่สิบสอง เล่มยี่สิบสาม ของผมมี My Hero อยู่แล้ว หนึ่งถึงสิบแปด ผมไปเจอใน อันนี้เจอ อุ๊ย อันนี้ไปเจอในกลุ่ม Facebook ครับ เห็นเขาขายแยกอยู่ ผมก็ไปตามมา สองเล่ม ถ้าเราซื้อแยกก็ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ผมได้มาในราคา หนึ่งร้อย บาทครับ และก็ถุงแถมถุงซิปล็อกด้วย นี่ เดี๋ยวผมดูให้ดูสภาพ อันนี้เป็นสภาพสะสมนะครับ เขาบอกมาอย่างนี้ จึ๊บ หมุน จึ๊บ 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 เล่มยี่สิบสาม จึ๊บ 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 อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูตำหนิที่ผมค่อนข้างเห็นนะ นี่ก็แค่ตรงนี้ กัด นี่ตรงพวกข้างบนมันแบบ มันมีรอยนิดหน่อย แต่มันไม่เป็นไรครับ มันอ่านได้ เดี๋ยวให้ดูข้างใน อันนี้ผมยังไม่อ่านนะ เพราะผมยังไม่มีเล่ม สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สภาพดีเลยครับ ดูเล่มหนึ่ง ครับ นี่ฮะ สภาพดีครับ อื ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เพราะมีแค่สองเล่ม คลิปวิดีโอก็จะสั้นๆหน่อย ถ้าคลิปหน้าจะเป็นอะไร เราจะแกะของอะไรหรือว่าเราจะมาแกะอะไร ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ